เว็บสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยคนพิสัยบ้านเฮาครับอืม อากาศเย็นสบายนะครับเริ่มหนาวกันแล้วนะจ๊ะวันนี้มาทานข้าวเช้าจ้า มีหมากแตงนะครับหมากแตงน้อยครอแค่แรดีนะครับ แตงกวาจ้ะแตงกวาซื้อมาจากตลาดบ้านพลบกจ้าถุงละสิบบาทนะครับอันนี้แจ่วบองจ้ะ แจ่วบองแซ่บๆแล้วก็นี่นะครับต้มเล้งแต่ว่าต้มเล้งเอาต้มต้มต้มกระดูกหมูไปเปื่อยจ้า ต้มไว้กินหลายมื้อ ห่อนซ่อนหาสด หาสดแนวฮ้อนๆร่องคอร่องคอดีนะครับ ลูกชิ้นหมูเจ๊พรจ้าตลาดชอเจริญ เอา อันนี้เป็น ผักกาดซ้อมจ้าซ้อมผักลวก นี่อย่าง กับข้าววนไปวนมากับ มาหา นี่ อืมเจ้าบองอ้างพี่น้อง <laughs> มาหาแห่นกระดูกอ้างหมู อืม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 เอาชิ้นไหนดี กินข้าวแล้วก็จะไปเมืองเปิ้นเกี้ยวข้าวจ้า ที่ บ้านทรายทองนะครับทางพูดเลยบ้านทางบ้านบัว อืม อืมเปื่อยพี่ ต้มมือที่สอง อืม อืม แซ่บครับแซ่บนี่ อืมจะบอกแซ่บ <coughs> จะบอกได้มาแต่ เมื่อวันพุธไปตลาดนี่นะครับ ตลาด บ้านเอ่อหนึ่งก่อนบ้านวังไฮอืม อืม ว้ายไม่เห็น <laughs> เพื่อโลกประทันเห็นครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บเอา ใส่มือน้ำแหนบพี่น้อง กันเองกันเอง <coughs> อืม อ๋อ อาหารก็บ่ได้หรูหราบางมื้อก็ ธรรมดาสบายๆพี่น้องมั้งแห่นกระดูกให้กันเบิ่ง <coughs> ครับ อืม <laughs> เอา เออเบิด หมดแล้วจริงๆอืม เข้ากันเข้ากัน อืม อืมหอมไข่ เพราะการกระแต่งโคโค่กับแจงคือผู้เฒ่านั้น <laughs> สว อืม อืม ว่าจะเพิ่นแซ่บมื้อหน้าไปจะซื้ออยู่ อืม อืมเราก็กินง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเจ้านายก็ออกไป หาเลาะมึงวิวงามๆทางพุทธนะบรรยากาศบ้านๆ ที่บ้านทรายทองทางบ้านบัวบ้านหนองกุง อืม อืม เอา เอาเจอกันใหม่จ้าอืม สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ้าววันนี้เราจะมาทำอาหารเช้าจ้านะครับบางครั้งรู้สึกไม่สดชื่นมันเป็นมะรงมะเร็งเหมือนโซโบเคงนะฮะอยากกินยำแซ่บๆจะเศร้านะครับพี่น้องวันนี้เราจะทำหลายอย่างเลยนะครับจะมียำรวมมิตรจ้านี่นะครับ อุปกรณ์เยอะแยะเลยอ่ะแต่ว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวจะทำ น้ำยำน้ำยำอ่า อุปกรณ์ก็จะมีกุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะบอกก่อนละกันอันนี้จะเป็นหมูยอของเจ๊พรนะคะพี่น้องหมูยอเจ๊พรตลาดชอเจริญจากแท่งใหญ่ๆนะครับนี่แท่งละ สามสิบบาทนะครับพี่น้องถ้าซื้อสีแท่งร้อยนะครับถูกอีกนะครับพี่น้องนี่หมูยอแซ่บๆแน่นๆเลยเอามาลวกนิดนึงก็นิ่มอร่อยนะครับอืม ฝากไปด้วยจ้ะ หมูยอเจ๊พรตลาดชอเจริญจ้า เรียนเองที่พลพิสัยนะครับเพิ่นเฮ็ดเอง ตีนไก่แต่ตีนไก่ กุ้งจากกุ้งกุ้งกุ้ง อืมแล้วก็มีเห็ดเข็มทองจ้ะอ่ะแล้วเดี๋ยวจะมาทำ น้ำยำนะครับพี่น้องน้ำยำน้ำยำอันนี้จะเป็น <coughs> น้ำเชื่อมนะครับอ่า น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บเอามาต้มกับน้ำเนาะใส่น้ำบะหลายนะครับพี่น้อง ใส่พริกไปเลยจ้า เอาเห็ดไว้หลายๆไว้กินหลายๆมื้อก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่สักหน่อย อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะใส่พริกให้หมดเลยนะครับคนมากคนมาก เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วกับเพื่อ นี่เลยนะครับอ่ะแล้วก็น้ำปลานะครับ เพราะว่าน้ำเชื่อมเยอะก็น้ำปลาจะเยอะหน่อย นี่นะครับ ง่ายๆง่ายๆเคล็ดลับไม่ได้มีอย่างหลายนะครับ น้ำเชื่อมเยอะก็ใส่น้ำปลาเยอะหน่อยประมาณครึ่งๆนะครับ อืมหวานอยู่ อืม ก็น้ำเชื่อมเท่าไหร่ ประมาณครึ่งๆนะครับครึ่งๆกับชิมไปก็ได้ อืม โอเคนะครับ มะนาวจ้าน้ำมะนาวบีบไปแล้วนะครับนี่ใส่ไปเลย คาดว่า กะเอากะเอาพี่น้อง อืม อืมแซ่บ โอเคเลย ผงนัวจ้ะ โอ้ยจะเศร้าช่วงวะช่วงวะอ่ะ ผงชูรสพอสมควรนะครับใส่บดายดอกนะครับ อ่ะจะได้นัวนัวข้นๆนี่ยังไม่จบนะจ๊ะสูตรเราจะใส่พริกซอสพริกนะครับพี่น้อง ใส่ซอสพริกสักหน่อยนะครับเพิ่มความข้นนะครับ ซอสพริกซอสพริก นี่นะครับอุ้ยน้ำนี่ไงน้ำยำเด็ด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 นะครับไปอืม อืม โอเคแล้ว เราค่อยปรุงเพิ่มอีกก็ได้อะ ใส่ทุกอย่างรวมกันเลยจ้ามา หมูยอเจ๊พรจากตลาดชอเจริญนะครับมีหมูเด้งด้วยนะครับ มีหมูเด้งลูกชิ้นหมูเด้งจ้า กุ้งจะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นแครอทซอยจ้า เพิ่มสีสันนะครับเพิ่มสีสัน อ่ะ หอมใหญ่จ้ะ เพราะว่าเขาเอาหอมแขกใหญ่ นะครับชอบชอบมันหอมดี อันนี้ไว้ใส่ที่หลังนะจ๊ะแล้วก็ นี่น้ำยำราดไปเลยจ้า อุ้ยสีข้นๆพี่น้อง น้ำยำราดไปเลย น้ำฉ่ำๆเลยนะครับชอบชอบชอบความนี้กินเองก็เต็มที่ โอ้ได้หม้อใหญ่เลยจ้านี่ จานใหญ่ๆได้สองจานพี่น้อง นะครับ เด็ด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  อ่าแล้วก็ใส่นี้ไปเลยจ้ะ อ่าต้นหอมผักชีซอยนะครับอืม เด็ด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  อ้าว เสร็จแล้วก็เป็นยำของเรานะครับกินแต่เช้าโรยตัวแต่เช้านะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหารนะจ๊ะ จวด เด็ดเด็ดเด็ดอืม พร้อมเสิร์ฟจ้ากินข้าวเช้านะครับพี่น้องวันนี้เราอยากจวดจ้าแต่เช้านะครับนี่ ยำรวมมิตรของเรานะครับพี่น้องแซ่บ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  ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่หมูยอของเจ๊พรจ้านะครับอืม อืม ไว้แสบท้องวับวับ อืม อืม มีไข่เจียวหอมๆจ้ะ แตงกวาแตงกวา เพราะว่า กินเผ็ดแต่เช้ากระเพาะเฮ็ดงานหนักบดี อืมต้องมีอะไรมาเบรกนิดหน่อยนะครับ อืมกินข้าว อืมอืม กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม กุ้งกุลาร้องไห้กุ้งกุลาดำจ้ะ ยำยำยำเด้อยำแซ่บๆ น้ำยำสดน้ำยำ อืม อืม เปรี้ยวนิดนิด อืม อืม กินยำกินยำกับข้าวพี่น้อง กินใจ อืม อืม จะเปลี่ยนรสชาติอาหารตอนเช้า มีรสชาติหน่อย อืม เรื่องยำนี่ขอให้บอกนะจ๊ะ เพราะว่าผ่านเคยได้กิน ฝีมือพี่นี่สุดยอดแล้ว อืม ไข่เจียวไข่เจียว อืม <laughs> กินไปกินไป เดี๋ยวจะทำน้ำพริกต่อจะสั่งได้นะครับมีน้ำพริก น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องนะจ๊ะขายดี อืม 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 เอา ยำเด้อยำเด้อแซ่บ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  อืม เราอยากได้รสไหนให้กินเอาโลดนะครับ แซ่บแซ่บ อืม อืม ตีนไก่จะตีนไก่ยั่วๆ อืม หมูยอเจ๊พรจ้ะ ตลาดชอเจริญนะครับ เอามาลวกในจังไรกันนิ่มแซ่บอืม อืม อืม ความสุขจงมีแก่เจ้า อืมเข้ากันเข้ากันทุกอย่าง อ้าว เสียบเสียบเสียบอืมกินให้แซ่บแบบนี้ อืม